เมื่ออธิษฐานนามาสการอัญเชิญพระองค์ทรงเป็นประธาน แม้ต้องอดอยากก็จงทูลขอสิ่งที่จำเป็นประทานเพียงพอ ถ้าทุกข์
สี่สิบ วันอธิษฐานแห่งชาติ เยียวยาและพลิกฟื้น พันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ขอเชิญชวนพี่น้องคริสเตียนไทยทุกท่าน ร่วมพลังกันประกาศวาระแห่งการอธิษฐานอดอาหาร สี่สิบ วัน ทั่วประเทศไทย และรายการนี้ได้นำข้อคิดพระวจนะธรรมของพระเจ้า หัวข้ออธิษฐานประจำวันที่บันทึกอยู่ในคู่มืออธิษฐานอดอาหาร สี่สิบ วัน มานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้ใช้ประกอบในการภาวนาอธิษฐานเป็นประจำทุกๆวันครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการภาวนาอธิษฐานวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ข้อคิดจากคู่มืออธิษฐานอดอาหาร สี่สิบ วัน วันนี้มีชื่อเรื่องว่า ความสนิทสนมกับพระเจ้าดีอย่างไร คุณผู้ฟังครับ พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้มีอยู่สามตอนด้วยกันครับ ในตอนแรกมาจากพระธรรมเยเรมีบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบสอง และข้อ สิบสาม พระธรรมเยเรมีบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบสอง และข้อ สิบสาม มีใจความว่า แล้วเจ้าจะร้องทูลเราและมาอธิษฐานต่อเรา และเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า และในพระวจนะธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งครับ จากพระธรรมวิวรณ์ บทที่สามข้อยี่สิบ พระธรรมวิวรณ์บทที่สามข้อยี่สิบ มีใจความว่า นี่แน่ เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาเขา และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา และในพระวจนะธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งครับ มาจากพระธรรมเสฟัญญาบทที่สามข้อสิบเจ็ด พระธรรมเสฟัญญาบทที่สามข้อสิบเจ็ด มีใจความว่า พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางเจ้า เป็นนักรบผู้ทรงช่วยให้รอด พระองค์จะทรงเปรมปรีเพราะเจ้าด้วยความยินดี และทรงสงบในความรักของพระองค์ พระองค์จะทรงเริงร่าเพราะเจ้าด้วยการร้องเพลงเสียงดัง คุณผู้ฟังครับและข้อคิดจากหนังสือคู่มืออธิษฐานอดอาหารในวันนี้ มีใจความดังต่อไปนี้ครับ ความสนิทสนมกับพระเจ้าคือประสบการณ์ในความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับองค์พระผู้เป็นเจ้า คือพระบิดาพระเยซูคริสต์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ และการมีประสบการณ์ในความรักที่ไม่จำกัดและไม่มีเงื่อนไขของพระองค์ ยิ่งนานวัน ประสบการณ์นี้จะหยั่งรากลงลึกทำให้เราเข้าใจและรักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นทุกวัน การที่คนคนหนึ่งจะรักคนอื่นเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ความรักของพระเจ้าจะช่วยให้เราสามารถรักพระเจ้าและรักคนอื่นได้ง่าย ความสนิทสนมกับพระเจ้านั้นขึ้นอยู่กับระดับความหิวกระหายหาพระเจ้าของเรา เราได้เห็นความตั้งใจของพระเจ้า ที่จะสนิทสนมกับประชากรของพระองค์ พระเยซูตรัสแก่คริสตจักรในเมืองลาวดีเซียในพระธรรมวิวรณ์ว่า พระองค์ทรงเคาะประตูเรียกหาพวกเขา ทรงเชื้อเชิญพวกเขาครั้งแล้วครั้งเล่าว่าพระองค์จะเติมเต็มสิ่งที่เขาขาด และจะร่วมรับประทานอาหารกับเขา เพื่อพวกเขาจะได้อิ่มเอมในความรักและการจัดเตรียมของพระองค์ พระองค์จะทรงเป็นหลักประกันอนาคตและความหวังใจแก่เรา พระเจ้าทรงร่าเริงยินดีในเสียงเพลงสรรเสริญของเรา นี่คือการเปิดเผยความรู้สึกในพระทัยของพระองค์ต่อเราทั้งหลายว่า บรรดาผู้ที่แสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจ พระองค์จะรักและสนิทสนมกับผู้นั้น ความสนิทสนมในความรักของพระเจ้า ได้ถูกบรรยายไว้ในบทเพลงซาโลมอนว่า เป็นเหมือนชายหนุ่มที่หลงรักหญิงอันเป็นที่รัก เพื่อเจ้าสาวหรือสาวกของพระคริสต์จะได้แสดงความรักตอบเจ้าบ่าวผู้เป็นที่รักอย่างอ่อนโยนและทรงพลัง ทำไมเรารู้สึกว่าคนอื่น สนิทสนมกับพระเจ้ามากกว่าเรา ทำไมเราจึงยังไม่สนิทสนมกับพระเจ้า เพราะเรายังไม่ได้แสวงหาพระองค์อย่างหิวกระหาย เรายังไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ จึงไม่สามารถประเมินค่าความรักของพระเจ้าที่มีต่อตัวเราได้ เรายังไม่ได้เปลี่ยนมุมมองของตนเอง เรายังไม่ได้มองโลกด้วยสายตาของพระเจ้า เมื่อคุณต้องการพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆ ต้องการอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์มากขึ้น ต้องการเข้าเฝ้าพระองค์ ต้องการคำปรึกษาจากพระองค์มากขึ้น ต้องการรู้จักพระทัยของพระองค์มากขึ้น รักพระวจนะคำมากขึ้น เมื่อนั้นแหละ คุณได้เริ่มสนิทสนมกับพระเจ้าแล้ว คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้ จะเป็นหัวข้ออธิษฐาน ประจำวันเสาร์ที่ สิบหก เดือนตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่หนึ่ง มีใจความว่า ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะสนิทสนมกับพระองค์มากขึ้นกว่าที่เคยเป็น ลูกจะให้เวลาและให้ชีวิตกับพระเจ้า เพื่อที่จะได้พักอาศัยในพระนิเวศของพระองค์ตลอดกลางวันและกลางคืน และลี้ภัยในที่ประทับของพระองค์ หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่สอง มีใจความว่า ขอให้ผู้เชื่อทุกคน ดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา พึ่งพาพระคริสต์ และมีชีวิตที่ยืนหยัดในการเชื่อฟัง และทำตามหลักการพระคัมภีร์ในทุกมิติของชีวิต หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่สาม มีใจความว่า ขอพระเจ้าทรงชำระความบาปผิดทั้งสิ้น ในชีวิตของเราทุกคน และขอการเยียวยารักษาเหนือแผ่นดินนี้ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่เหนือประเทศไทย ผ่านไปแล้วครับคุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าและข้อคิดจากหนังสือคู่มืออธิษฐานประจำวันนี้นะครับหวังว่าเราทั้งหลายจะได้รับความหนุนใจได้รับกำลังใจในการที่เราจะแสวงหาโอกาสที่จะสนิทสนมกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งนี้เพราะว่าบรรดาผู้ที่แสวงหาพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจพระองค์จะรักและสนิทสนมกับผู้นั้นวันนี้ถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกว่าสัมพันธภาพส่วนตัวของเรายังไม่สนิทสนมกับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากเท่าที่ควรหาโอกาสที่จะแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานและปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อแน่นอนครับเมื่อเราสนิทสนมกับพระเจ้าพระเจ้าจะทรงรักเราและสนิทสนมกับเราเมื่อเราแสวงหาพระองค์เราจะพบพระองค์ได้นะครับ คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการภาวนาอธิษฐานร่วมกันวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสถิตอยู่กับคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ข้าไม่รู้ว่าเหตุใดพระเจ้าแสดงพระคุณพระลาย เหตุไร ที่พระเยซูยอมไถ่ล้างใจ ข้าให้สะอา ข้าไม่รู้ว่าพระองค์ทรงให้ความเชื่อแก่ข้าอย่างไร เหตุไร เมื่อเชื่อพระธรรมโอวาทจึงได้ความสุขยิ่งใหญ่ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลวันนั้นได้ ไม่รู้ ว่าเมื่อใดเสด็จมาเวลาเช้าสายบ่ายเย็น หรือข้าต้องถึงความมรณะหรือได้พบในเวลา ไม่รู้ว่าพระวิญญาณดลใจให้ข้าเห็นบาปอย่างไร หรือเมื่ออ่านคำตรัสของพระองค์จึงเกิดความไว้วางใจ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลวันนั้นได้ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจรักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้น ได้